แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วนะคะพี่น้องนะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะนะเออพี่น้องคะนำแนวทางดีๆไปปรับใช้นะคะไม่อาจที่จะตรงท่านใดท่านหนึ่งเสมอไปหรือทุกท่านเพราะดูดวงโดยรวมนะคะแล้วก็ถ้าจะดูดวงส่วนตัวชัดเจนกว่าเนี่ยนะก็เชิญทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะและก็ในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะก่อนที่จะทำนายดวงรายวันก็มาให้กับผู้ที่สนใจนะสูตรของพระหมอนะแนวทางนำแนวทางเลขนำโชครายวันรอบโลกอะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแนวทางเท่านั้นไม่ได้สอนให้ลุ่มหลงมัวเมานะคะแต่สำหรับผู้ที่ชอบนะคะผู้ที่ชอบผู้ที่ไม่ชอบไม่ฟังก็ไม่ว่าค่ะนะคะไปฟังในดวงรายวันนะคะไปฟังในดวงรายวันเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะ เอาละค่ะดูก่อนจดไว้ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> จดไว้ตรงไหนแล้วเมื่อกี้นะคะอ่ามาแล้วนะคะมาแล้วนะคะพี่น้องคะอ่ะสำหรับ ในวันพรุ่งนี้แนวทางเลขนำโชคนะคะเขาบอกว่าเด่นเลขห้าค่ะอ่าแล้วก็รองเลข แปดค่ะนะเด่นเลขห้ารองเลขแปดค่ะในวันพรุ่งนี้แล้วก็เลขรวมนะคะมีเลขรวมนะคะมีสอง หนึ่ง แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด ห้า สี่และในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันพระนะคะวันพระนั้นก็บอกว่าให้ระมัดระวังหมายเลขเก้าค่ะนะคะให้ระมัดระวังหมายเลขเก้าค่ะพี่น้องค่ะนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางเท่านั้นแต่สำหรับที่ป้าหมอชอบนะคะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอก็จะชอบสองแปดนะคะสองหนึ่งนะคะอ่าป้าหมอชอบนะคะ ห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าแปดนี่ป้าหมอชอบนี่เห็นไหมคะป้าหมอก็จะชอบแบบนี้แหละค่ะ <laughs> นะคะแล้วแต่ใครจะตามหรือไม่ตามก็ไม่ได้ว่าค่ะอ่าโอเคเอานะจบนะคะในเรื่องของแนวทางเลขนำโชครายวันนะคะอ่าเอาเป็นแบบนั้นกัน คราวนี้มาดูนะคะดวงรายวันของพี่น้องวันอาทิตย์กันเลยค่ะนะคะสำหรับดวงรายวันของพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอาทิตย์ขึ้น Devil นะคะขึ้น Devil ตัวตนนะคะระมัดระวังในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในการทำผิดกฎผิดระเบียบในวันพรุ่งนี้นะคะการเสี่ยงโชคอย่าเกิดความโลภว่าอย่างนั้นค่ะดีเด่นในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องบริวารบุตรหลานดีเยี่ยมโชคดีปาฏิหาริย์เกิดนะคะพบทางออกทางสว่างโชคลาภมีคือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไม่พูดมากเจ็บคอเลยนะเพราะว่าดีเยี่ยมเลยนะคะที่ให้ระมัดระวังคือเรื่องเรื่องเดียวคือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำผิดกฎผิดระเบียบหรือเกิดความโลภเนี่ยให้งดค่ะในวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์มันไม่โอเคว่างั้นนะคะพี่น้องจ๋าโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยให้โชคนะและก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรมีหนึ่งห้า แล้วก็ อ่าหนึ่งห้าหกสี่หนึ่งห้าหกสี่นะคะเมื่อมีหกระวังเลขเก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ก่อนหน้านี้ไม่สบายหรือเปล่าคะนอนนิ่งเลยนะคะนี่นะคะสีดาไม่ค่อยสบายแต่ในวันพรุ่งนี้หายแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้หายแล้วนะคะขายของดีกิจการดีนะคะหุ้นส่วนที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอคู่แท้นี่ว่าอย่างนั้นหรือได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆเรื่องเงินก็หายห่วงค่ะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการเงินดีขึ้น เออดีกับเขาบ้างนะเออพี่น้องวันจันทร์นี่นะคะสุขภาพก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยโอเคก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สองสองสี่โอ้ยสองตัวเองสี่สองสองสี่สี่สองสองสี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารนะคะโชว์ในเรื่องของการงานเด่นนะคะการงานเด่นสามารถที่จะควบคุมกิจการการงานลูกน้องลูกน้องได้เป็นอย่างดีและก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะเออเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ไปนะอยากสบายใจแต่เครียดเรื่องเงินพี่น้องวันอังคารหรือคิดจะเดินทางแล้วบอกว่าโอ้ยเดินทางมันต้องมีปัจจัยอะไรก็อาจจะไม่มีเงินหรือเงินมีนะไม่สามารถที่จะเอามาเอ่อใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย พี่น้องวันอังคารน่ะนะคะก็สามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะถ้าขึ้นสี่สี่เหรียญเนี่ยขึ้นแบบนี้เนี่ยฉะนั้นอย่าไปเครียดเรื่องเงินหามาใช้ไปหมดหาใหม่ก็จะไม่รู้จะแนะนำแบบไหนแต่เราก็จะต้องรู้จักประหยัดอดออมนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋านะเอาว่าอย่างนั้นเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่ศูนย์ห้าสี่ สี่ศูนย์ห้าสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะโอ้ยหัวห้อยหัวที่ไม่สบายหรือเปล่าคะไม่สบายไหมไปหาหมอหรือเปล่านะคะมีความรู้สึกว่าไม่สบายไปหาหมอนะคะไปตามหมอนัดหรือเปล่าหรืออย่างไรนี่ปวดหัวปวดไมเกรนใครที่เป็นอยู่ระมัดระวังจะกำเริบนะคะอ่าปวดท้องนะคะอ่าปวดท้องลำไส้กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะโรคเก่ามีโอกาสจะหวนกลับมากำเริบว่าอย่างนั้นนะคะหรือบางท่านก็อาจที่จะเดินทางและไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลก็ได้ประมาณนี้เลยพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของบริวารเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว หรือมีเรื่องกลุ้มเครียดนะในเรื่องของการเงินสองอย่างนะคะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วเนี่ย ไม่เกิดก็ไม่ได้ว่าแต่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องรู้ทันนะคะอย่าเกิดความทุกข์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วค่ะอ่ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่านะคะวนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่นะคะและก็สองแปด หนึ่งสี่สองแปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนอ่ะพุธกลางคืนนะคะเยี่ยมนะเยี่ยมก็คือหมายถึงว่าการเดิน นะการเดินการใช้ชีวิต ระมัดระวังประคับประคองขึ้นนะรอเงินอยู่ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ปัญหาต่างๆนั้นโดนจัดการโดนแก้ไขโดนตัดสินและเราก็จะชนะนะคะอ่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรกับใครในวันพรุ่งนี้ก็ได้คำตอบและตัดสินในเราชนะแล้วนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเพราะว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาสัมมาอาชีพมาน้องวันพุธกลางคืนนะคะก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ตัดสินแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะและเราก็จะชนะนั่นเองนะมีโอกาสออกรถใหม่นะคะมีโอกาสออกรถใหม่นะคะพี่น้องคะได้ด้วยเนาะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หนึ่งแล้วก็สองศูนย์ สี่หนึ่งสองศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะการเงินดีขึ้นนะการเงินดีขึ้นนะในวันพรุ่งนี้นะคะทำงานหนักจังนะคะเคลียร์งานลุยๆนะแล้วก็เขาบอกว่าอย่าใช้แรงเยอะโดยเฉพาะกระดูกนะคะส่วนหลังเอ็นนะคะส่วนหลังทั้งหมดนะนะระมัดระวังนะคะพี่น้องขาอุบัติเหตุนะคะได้ด้วยนะเกิดจากการที่เราใช้แรงเยอะยกของหนักได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะนี่เพราะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยเอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะส่วนเรื่องเงินแจ่มอ่ายังคงได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนกับบริวารคนในครอบครอบครัวเป็นอย่างดีนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องจ๋านะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากอืมมาจากมีคนส่งข่าวเลขจากคนส่งข่าวนะคะว่าเลขนี้เลขเด็ดเลขเด่นเด่นเลขดังอะประมาณนี้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์บอกว่าเบงซีเชียนนะหรือเมซีเชียนคิดการอะไรลงมือทำเซนพิเศษแรงสัมผัสที่สัมผัสที่หกมีนะคะพลิกปฏิหารเกิดนะคะพี่น้องค่ะนะมีโชคเข้ามามีเงินก้อนโตเข้ามานะคะมีเกณฑ์เดินทางนะคะไปต่างประเทศได้ด้วยในวันพรุ่งนี้มีแผนเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานนะคะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมคือพี่น้องวันศุกร์นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพี่น้องวันศุกร์จะต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแต่ยังไงแล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญาเป็นเลิศของพี่น้องวันศุกร์เองค่ะ ว่าอย่างนั้นนะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะก็ได้หรือเลขเก่าของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะเลขก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์เป็นยังไงอกหักผิดหวังรักคุดเหรอคะนี่เป็นยังไงหรือเปล่าไม่สบายเหรอไปหาหมอค่ะนะคะโรคเก่ากำเริบระมัดระวังนะคะความดันไขมันหัวใจตรงส่วนของทรวงอกนะระมัดระวังด้วยนะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ทำงานหนักๆลุยๆพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะคิดว่าตัวเองแข็งแรงไม่ได้เลยนะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยไพ่ดีก็ยังมีอยู่เกี่ยวกับเรื่องของนะคะความอุดมสมบูรณ์เนาะโชคลาภมีนะการเงินดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ถ้าก่อนหน้านี้อกหักผิดหวังนะก็อาจจะเกิดรักหวนได้นะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้เอาละเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสามแปดนะแล้วก็หกสาม สามแปด หกสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ